ศูนย์คุณธรรมมีภารกิจด้านการส่งเสริมและสนับสนุนคุณธรรมความดีภายใต้บริบทของสังคมไทย รวมถึงการสื่อสารและเผยแพร่องค์ความรู้เพื่อขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม ให้คนดีมีพื้นที่ยืน ความดีมีพื้นที่ในสังคม โดยเดือนกุมภาพันธ์มีผลงานและกิจกรรมสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ผลักดันโครงการ Moral Words เข้าสู่สถานศึกษา สี่ แห่ง ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และมหาวิทยาลัยศรีปทุม เพื่อให้นักศึกษาได้ร่วมทำความดีในโลกเสมือน และต่อยอดทำความดีในโลกจริง โดยมีองค์กรภาคประชาสังคม เข้าร่วมเป็นเครือข่ายองค์กรทำความดีในโลกจริง ได้แก่ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ อาสาบ้านดิน มูลนิธิกระต่ายในดวงจันทร์ และกลุ่มยูสฟัน สอง เดินหน้าพัฒนาศักยภาพ นักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ ให้ขับเคลื่อนแนวคิดการส่งเสริมคุณธรรม ใน สาม จังหวัด ได้แก่ จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน และจังหวัดระยอง โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสี่ คน สาม การเตรียมความพร้อมเครือข่ายทางสังคม เพื่อพัฒนามาตรฐานด้านคุณธรรม ในเครือข่ายองค์กรภาครัฐ ภาคธุรกิจเอกชน และการรับรองโรงเรียนคุณธรรม ตามมาตรฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงการเตรียมพัฒนาครูโค้ชเพื่อยกระดับสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม ตามมาตรฐานด้านคุณธรรม นอกจากนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยาย ในการประชุมวิชาการด้านการพัฒนานิสิต ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย หรือทปอ ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ Student Empowering for Sustainable Development และสื่อมวลชนสัมภาษณ์ต่อสถานการณ์คุณธรรมในสังคมไทย และสถานการณ์ต่างๆทางสังคม รวมถึงการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ของศูนย์คุณธรรม เพื่อเผยแพร่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ วิทยุ และสื่อออนไลน์ ได้แก่ รายการข่าวค่ำ เอ็น บี ที News ทางสถานี เอ็น บี ที รายการ Top News รายการ Insight รัฐสภา ออกอากาศทางวิทยุรัฐสภา รายการ Take Off ขับเคลื่อนประเทศไทย สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ รายการ ร้อยจุดห้า อาสาเตือนภัย ออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม ร้อยจุดห้า